ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله لعلكم ترحمون. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ เวลาเรารับประทานอาหาร เรานำอาหารใส่ไปในปากของเรา เราก็จะได้ลิ้มรสของอาหาร และทราบว่าอาหารที่เรากินไปนั้นน่ะ มีรสเปรี้ยวหวานจืด หรือเค็มมันอย่างไรครับ เราจะมีความรู้สึกพึงพอใจกับอาหาร จะเรียกมันว่าเป็นอาหารอร่อยหรือไม่อร่อย ทั้งหมดก็เมื่อเรานำอาหารนั้นเข้าไว้ในปากของเรา เช่นเดียวกับการศรัทธา เช่นเดียวกับการอีหม่าน อีหม่านและศรัทธานั้นก็ทำให้เรารู้จักรสชาติของมันเช่นกัน เราสามารถสัมผัสความหอมหวานของอีหม่านได้ เช่นกับที่เราได้สัมผัสรสชาติของอาหารที่เรารับประทานเข้าไป หากแต่ว่าความรสชาติของอาหาร เมื่อเราใส่ไปในปากของเรา เรารู้จักรสของมัน แต่เมื่อเรากลืนผ่านลำคอของเขาของเราไปแล้ว เราก็จะไม่รู้สึกว่ารสชาติของมันเป็นอย่างไร ตราบใดที่อาหารอยู่ในปากของเรา เท่านั้นแหละ เราจึงจะรู้ว่าสิ่งที่เราใส่ในปากของเรานั้นมีรสชาติอย่างไร แต่สำหรับอีหม่าน เมื่อเรามีอีหม่านอยู่กับตัวของเราแล้ว รสชาติความหอมหวานของอีหม่าน ไม่ใช่แค่เพียงสัมผัสแต่เพียงภายนอก แต่ว่ารสชาติความหอมหวานของอีหม่านนั้น ซึมซับเข้าสู่หัวใจของเรา จนทำให้หัวใจของเรานั้นน่ะซาบซ่านไปด้วยความหอมหวานของอีหม่าน เมื่อใดที่รสชาติของอีหม่าน ซึมซับเข้าสู่หัวใจของเรา เมื่อนั้นจิตใจของเราจะมีแต่ความปลอดโปร่ง มีความสดใส มีกำลังวังชา ต่อให้เราเป็นคนที่มีอายุมากมาย เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก็ตาม ถ้าตราบใดที่ความรู้สึกหรือรสชาติของอีหม่าน ซึมซับเข้าสู่หัวใจของเขาแล้ว แน่นอนเหลือเกิน เขาจะมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวย มีความรู้สึกแข็งแรงขึ้นมาราวกับอายุไม่ถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ปี ความหอมหวานของอีหม่าน นอกจากจะซึมซับอยู่ในหัวใจของเราแล้ว ยังส่งผลถึงร่างกายของเราด้วย หลายครั้งที่เราได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของพี่น้องของเรา เมื่อเราได้ยินว่าบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นเป็นมุสลิม หัวใจของเราก็พลอยพองโต หัวใจของเราก็พลอยยินดี ทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขา ไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยพูดคุย นี่ก็คือรสชาติของอีหม่าน ที่ส่งผลให้เรามีความรู้สึกเช่นนั้น และร่างกายของเราก็พลอยกระชุ่มกระชวยไปด้วย หลายครั้งที่เราพบกับพี่น้องของเรา เดินทางมาเราไม่รู้จักเขา เพียงแต่เขาให้สลาม เพียงแต่เขาบอกให้เรารู้ว่าเขาเป็นมุสลิม จิตใจของเราก็พร้อมจะช่วยเหลือเขา หากเขามีความต้องการที่จะให้เราช่วยเหลือ เราลงทุนลงแรงพาเขาไปที่นั่นที่นี่ เพื่อที่จะให้เขาพบกับคุณงามความดี การกระทำเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าตัวเราผู้มีรสได้ลิ้มรสชาติของอีหม่านจะมีความสุขเท่านั้น แต่พี่น้องของเราที่ได้รับการกระทำอันนั้น ก็มีความรู้สึกยินดีไปด้วย จึงก่อให้เกิดความรักระหว่างตัวเราและพี่น้องมุสลิมของเรา ทำให้เกิดความสนิทสนม ความยินดีปรีดาขึ้นทั้งสองฝ่าย ในสภาพเช่นนี้จึงไม่แปลกอะไรเลย กับการที่เราได้เรียนรู้ในประวัติศาสตร์ว่าชาวมะดีนะห์ต้อนรับพวกมุฮาญิรีนที่มาจากมักกะห์ด้วยความเต็มใจ ยินดีแบ่งทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งที่ตัวมีให้กับพี่น้องชาวมุฮาญิรีนที่อพยพเข้ามา อพยพเข้ามาด้วยกับทิ้งทรัพย์สมบัติมาด้วยมือเปล่า มาอยู่มะดีนะห์ไม่มีอะไรเลย ชาวมะดีนะห์ก็เต็มใจที่จะมอบทรัพย์ครึ่งหนึ่งให้กับเขา อันนี้แสดงเห็นถึงความรักที่เกิดขึ้นเนื่องจากรสชาติของอีหม่านได้ซึมซับเข้าสู่ห้วงลึกของหัวใจของเขา รสชาติของอีหม่านส่งผลให้ร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย คนที่เคยเป็นคนที่เย่อหยิ่ง เคยเป็นคนที่แสดงตนว่ามีความแน่ มีความแข็งแกร่ง ก็จะย่นระย่อลงทันที ตราบใดที่อีหม่านเข้าสู่หัวใจของเขาแล้ว ความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง ความรู้สึกว่าในแถบนั้นเขาเป็นคนที่เก่งกว่าคนอื่น ก็จะหมดไป กลายเป็นคนที่มีความสงบเสงี่ยม กลายเป็นคนที่พูดจาด้วยความเรียบร้อย ดังมีดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในซูเราะห์ฟุรกอนว่าวะอิบาดุรเราะห์มานิลลซียัมชูนะอะลัลอารฎิฮาวนาวะอิซาคอตบะฮุมอัลญาฮิลูนะกอลูสลามา ซึ่งมีความหมายว่า และบรรดาบ่าวของผู้ทรงกรุณาปราณี คือบรรดาผู้ซึ่งเดินบนแผ่นดินด้วยความสงบเสงี่ยม และเมื่อพวกโง่เขลากล่าวโต้ตอบกับพวกเขา พวกเขาก็จะโต้ตอบกับพวกโง่เขลานั้นด้วยดี นี่แสดงเห็นถึงคุณภาพ แสดงเห็นถึงคุณลักษณะ แสดงเห็นถึงสภาพของมุมินบรรดาผู้ศรัทธา ผู้ซึ่งอีมานได้ซึมซับรสชาติของ ได้ซึมซับความหอมหวานในหัวใจของเขาอย่างเต็มเปี่ยม เขาจึงแสดงออกมาด้วยการท่าทางเดินที่สงบเสงี่ยม ไม่มีแสดงความอาหังกา ไม่ได้แสดงความเย่อหยิ่งจองหอง แม้กระทั่งว่าพวกโง่เขลา ในอัลกุรอานใช้คำว่าพวกโง่เขลา คือพวกพาล พวกเกะกะเกเร พวกที่ไม่ยอมรับอิสลาม ไม่ยอมรับอัลลอฮ์ พวกนี้มาโต้ตอบกับเขา มาพูดจาให้ร้ายกับเขา เขาก็ยังมีจิตใจที่เยือกเย็น มีจิตใจที่สงบ โต้ตอบกับพวกเหล่านั้นด้วยคำพูดที่ดี พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาครับ สภาพจิตใจเช่นนี้ สภาพร่างกายเช่นนี้ เป็นที่ต้องการไหมครับ ถ้าเรามองคนคนหนึ่งมีสภาพอย่างนี้ ซึ่งตัวเราไม่มี เราจะรู้สึกอย่างไรครับ เราอยากจะให้สภาพเช่นนี้ ที่มีสภาพของการที่เป็นคนที่มีจิตใจ เต็มเปี่ยมไปด้วยความหอมหวานของอีหม่าน สภาพของบุคคลซึ่งมีกิริยาท่าทางที่ดีงามนี้ เป็นของเราไหมครับ ถ้าหากว่าเราต้องการให้สิ่งนี้มีปรากฏในตัวของเราบ้าง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกวิธีการ ว่ามีสิ่งที่จะทำให้เราพบกับความหอมหวานของอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ซะลาซุนมันกุนนะฟีฮิวะยะฮะลาวะตัลอีมาน อัยยะกูนัลลอฮะวะรอซูลุฮูอะฮับบะอิลัยฮิมิมมาซิวาฮุมาวะอัยยุฮิบบัลมารอะลายุฮิบบุฮูอิลลาลิลลาห์ วะอัยยักเราะฮะอัยยะอูดะฟิลกุฟริกะมายักเราะฮูอัยยุกซะฟะฟินนาร์ ซึ่งมีความหมายว่า มีลักษณะสามประการที่หากมีอยู่ในคนหนึ่งคนใดแล้ว เขาจะพบกับความหอมหวานของอีมาน อย่างแน่นอน นั่นก็คือการที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เป็นที่รักสำหรับเขาเหนือสิ่งอื่นใด และการที่เขารักคนหนึ่งคนใดก็เป็นการรักเพื่ออัลลอฮ์แต่เพียงองค์เดียว และประการที่สามก็คือการที่เขารังเกียจที่จะหวนกลับไปสู่การปฏิเสธศรัทธา เหมือนกับที่เขากลัวและรังเกียจที่จะจับถูกโยนลงสู่เปลวเพลิงในนรก พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ลักษณะทั้งสามประการนี้ แสดงให้เห็นถึงการกระทำซึ่งจะทำให้ผู้ที่กระทำนั้นได้พบกับความหอมหวานของอีหม่าน ความจริงแล้วคนเรานั้นย่อมมีความรักโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เมื่อเราเกิดมาเราย่อมรักพ่อแม่ของเรา เราย่อมรักลูกของเรา เราย่อมรักพี่น้องของเรา อันนี้เป็นโดยอัตโนมัติเป็นโดยธรรมชาติ ยังมีความรักอีกอย่างหนึ่งที่เรารักบุคคลอื่นที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย เรารักเขาเพราะเรามีผลประโยชน์ร่วมกัน เรามีความชอบพอในสิ่งเดียวกัน ตั้งแต่เล็กเราไปโรงเรียน เราก็รู้จักเพื่อนของเรา เราก็รู้จักกับเขา คบค้าเขาเป็นเพื่อนของเรา เพราะถูกอัธยาศัยกัน นี่คือผลประโยชน์ร่วมกัน พึงพอใจซึ่งกันและกัน เมื่อเราโตขึ้น เราทำงาน เรามีสังคมกว้างขวางขึ้น เรารู้จักคนมากขึ้น คนคนนั้นมีรสนิยม มีความชอบพอในสิ่งเดียวกับเรา ชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน ชอบทำงานอดิเรกอย่างเดียวกัน จึงคบค้ากัน อันนี้ก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่ง แต่พี่น้องครับ ยังมีความรักอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ บางครั้งความรักนี้ทั้งสองฝ่ายไม่เห็นหน้ากันด้วยซ้ำไป นั่นก็คือความรักในศาสนา เพียงแค่รู้ว่าเขาเป็นมุสลิมเช่นเดียวกับเรา เราก็มีความพึงพอใจและยินดีที่จะต้อนรับหรือให้ความช่วยเหลือกับเขาซะแล้ว ฉะนั้นถ้าหากผู้ใดที่หากรักอัลลอฮ์และรอซูลจนเต็มเปี่ยมหัวใจของเขา จนหัวใจของเขานั้นไม่มีเนื้อที่ที่จะเผื่อแผ่คนอื่น แม้กระทั่งตัวของเขาเอง บุคคลนี้แหละครับ เป็นคุณสมบัติที่จะได้มีคุณสมบัติที่ได้รับความหอมหวานจากความศรัทธา ประการที่สอง ก็คือการที่เขาจะรักคนหนึ่งคนใด ก็รักเพื่ออัลลอฮ์ ความรักประเภทนี้ ความรักในศาสนา รักในอิสลามนี้ มิได้เอาผลประโยชน์หรือเอามาตรการของตัวเราเป็นตัวตัดสิน โดยปกติเราคบกับคนอื่นก็เพราะว่าเราชอบพอกับเขา ก็เพราะว่าเขามีรสนิยมเช่นเดียวกับเรา ก็เพราะว่าเขาทำงานอดิเรกเช่นเดียวกับเรา นั่นแสดงว่าเราเอาตัวตนของเรา ความชอบพอของเรา อารมณ์ของเราเลือกเฟ้นว่าคนนั้นเป็นคนดี คนนี้เป็นคนไม่ดี เลือกเฟ้นว่าคนคนนี้เป็นคนที่ฉันจะคบค้าสมาคมด้วย แต่ถ้าหากว่าเรารักบุคคลใดก็ตาม รักเพื่ออัลลอฮ์ แสดงว่าเราไม่ได้เอาความชอบของเรา ไม่ได้เอาอารมณ์ของเราไปตัดสินและเลือกคบคนคนนั้น แต่เราเอาความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ พระองค์ทรงรักบุคคลใด เราก็จะรักบุคคลนั้น พระองค์ทรงรักบุคคลที่มีคุณสมบัติอย่างไร เราก็พึงพอใจและรักบุคคลที่มีคุณสมบัติอย่างที่พระองค์ทรงรัก ในขณะเดียวกัน ถ้าอัลลอฮ์ทรงเกลียดทรงไม่พอใจบุคคลที่มีคุณสมบัติอย่างไร เราก็จะเกลียดและไม่พอใจบุคคลที่มีคุณสมบัติที่อัลลอฮ์ไม่ทรงรัก ด้วยเหตุนี้จึงไม่เป็นการแปลกเลยครับ ถ้าหากว่าบรรดาผู้ศรัทธาจะไม่พึงพอใจกับคนที่ทำมัสยิดต่ออัลลอฮ์ ไม่ชอบ ไม่อยากคบกับคนที่ทำซินา ไม่อยากพูดคุย ไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์ด้วยกับคนที่ชอบดื่มสุรา ชอบเล่นการพนัน กระทำสิ่งต่างๆที่ฝ่าฝืนกับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าตัวเขาใช้ความรู้สึกของตัวเขาเป็นเครื่องตัดสิน แต่เขาไม่ชอบ เพราะว่าอัลลอฮ์ไม่ชอบ เขาไม่ชอบบุคคลนั้น เพราะว่ารอซูลไม่ชอบ ฉะนั้นบุคคลคนนี้จึงวางหัวใจของเขาไว้บนความพึงพอใจของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ และประการที่สาม คือการที่เขารังเกียจที่จะกลับไปเป็นผู้ปฏิเสธ เสมือนกับที่รังเกียจและกลัวที่จะจับถูกโยนไปสู่ไฟนรก พี่น้องครับ คนเราเนี่ยเวลากลัวอะไร เราก็จะหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น ถ้าหากเราบอกว่าทำอย่างนี้จะเจ็บป่วยอย่างนั้น เราก็จะไม่ทำ ทำอย่างนี้แล้วจะทำให้ร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพดี เราก็จะทำ แต่ถ้าหากว่าเราเอาความกลัว กลัวว่าจะถูกลงโทษในนรกมาวางไว้ในใจของเรา เสมือนกับที่เรากลัวว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วจะมีผลร้ายกับตัวเรา ถ้าเราเอาความรู้สึกอย่างนั้นมาวางในหัวใจของเราแล้ว นะครับ เราก็จะรังเกียจที่จะกลายเป็นผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ ตรงกันข้ามรักและใฝ่หาที่จะทำอย่างไรให้เป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ รักและใฝ่หาที่จะทำอย่างไรที่จะอัลลอฮ์และรอซูลพึงพอใจเรา คนอย่างนี้ครับจะแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อเพิ่มพูนความรัก เพื่อเพิ่มความเพิ่มพูนความรู้ และปฏิบัติตามที่อัลลอฮ์ทรงรัก เพื่อที่จะทำให้ตัวเขาเป็นที่รักของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ความหอมหวานของอีหม่านนั้นไม่สามารถบรรยายได้เหมือนกับรสชาติอาหาร และก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสัมผัสมันได้ ถ้าหากว่าอยู่ในสภาพที่ไม่ขวนขวายหามันมา ตรงกันข้ามทุกคนนะครับสามารถที่จะสัมผัสความหอมหวานของอีหม่านนั้นได้ ถ้าเขาแสวงหาอีหม่านเข้ามาอยู่ในตัวตนของเขา พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงโปรดประทานให้เราทุกคน เป็นคนที่มีจิตใจและหัวใจที่ได้ลิ้มรสความหอมหวานของอีหม่าน เพื่อที่เราจะได้เป็นที่รักของอัลลอฮ์ตลอดไปอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม